กันกินนั่นโอ้โหคุณค่าแม่นสู้หาเงินได้จักบาทนี่ แทงละ10 บาทกูถามแน่สู้หาเงินในมือละจักบาท
ย่าง 5 บาทพุ่นเด้นั่น
เออ
10 บาทอยู่วันบักใหญ่ปะนะ
เบิ่งที่ละนี่อีจ้าโลดมักซื้อนี่มากิน
นั่นล่ะ กินข้างไว้ย่าง5 บาทอยู่เด้นั่น
แม่นเด้อ
เออ
กินที่ล่าสีดาย
ลุยลุย
เออก็ยำที่ได้แต่ว่ามันหายากอะนะ
ลุย ฮะ
แต่ก็กินทั้งที่แม่
โอ๊ย
โอ้ยอย่างละอย่างละแม่
อุ้ย คือตัวใหญ่แท้
อย่าง
ใหญ่อีหลีแล้วกันน่ะมึงเหยียบต้นบอลต้นขี้ดินปูนขึ้น ฟ้าดีอยู่มึงเบิ่งมันแบกไป
ไปเข่งแน่นั่น
อุ้ยตัวบักใหญ่นึงอีหลีได้นี่ฟาดเปะโลด
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เมลี่เพิ่นมาถ่ายงานนะคะเพิ่นแบบถ่ายงานลงน้ำพี่น้องขานิลุยก็สิได้โอกาสเพราะว่าเพิ่นลงน้ำไปแล้ว นิลุย ก็สิให้เพิ่น เก็บขยะขึ้นมานำ ได้โอกาสลงน้ำไปแล้วก็เลยสิเพิ่นเก็บขยะขึ้นมานำนะคะพี่น้องขาเดี๋ยวไปเบิ่งเมรี่สาวลงเก็บขยะที่บ้านสวน ถือโอกาสพี่น้องขา
ใส่ขยะ
รับบทเป็นนางเก็บขยะค่ะ
อ๋อ ผีตาเบื่อ
คือว่าผีตาเบื่อ
ฮะ
คือว่าผีตาเบื่อ
จะเงยหน้าขึ้นคือผีตาเบื่อไง
หน้าคือขาวแท้
เขาอีบ่เฮ้ยมันถือแสงมาจาก
ปิวลงพี่น้องพวกนี้เรามากินแล้วก็บ่ได้เก็บกับปิวลง
ยอดหมอหมูกระทะ
หมูกระทะอีหลีอยู่แก่ทางพุ่น
ใช่
อันกินมาขึ้นนี่
หมอหมูกระทะตกลงน่ะ
อืม
ตกลงก็เรื่องล่ะ
หมอไม่ยังบู
อันเมื่อคืนนี่ป่ะ
เออ
หรือว่า
ลงไปเอาและประมาณ
พูดเลย
ก็นี่ล่ะนี่
เฉยเรา ผู้รักษาความสะอาดแห่งชาติ
สาวยาง10 โลบอล
ดูแลบ้านสวนก็เก็บไปโลดเพื่อนคันหมูขาดีหมูแข็งแรงกับสิหมูนี่ล่ะลงไปเก็บ
บัตรเสด็จเพื่อนเพื่อนเนาะ
ต่อ แล้วหนึ่ง
จะบอกแม่นั้น
อีหลีบอกให้กูเนี่ย
บัตรเสด็จเพื่อนเพื่อน
ถุงดำบ่มีบ่
นี่เด้ขึ้นมานี่เขาได้ใส่กระมังไหนเอาขึ้นมา
เอากะละมังมาหนีล่าง เอาลงมาโหลด จิ้มกะละมังลงมา เออ
พนักงานเก็บพี่น้อง บ้านสวนนะคะ
บอกปลาไดก็เอาไปแดก
บ้านนี่หมดสอบกัน
เบิดไปเตะเลย แต่ผู้ให้ปลาเขียนกินแล้ว ปลาดูเขาไปกินมาเลย
ลายอีหลีเด้นี่ มันล่มมันละมันก็เลยปิว
บ่แม่นว่ามันปิวแต่อยู่นี่เด้ นั่นๆๆถุงหนึ่งทั้งลุมนั่น
ไม่ไงไม่หลีไรไปทั้งผมทั้งสิบ้านทั้งผีได้เนาะ
อีหยังก่อน
มันปิวมาแบบว่ามันว่นมาแล้วมันก็มาลงน้ำมันก็เป็นมาเป็นขยะอยู่ในนี่นะ ทางในเห็นบ่แม่ลีนั่น
อันป่าเด้อย่ำผ่อนสิแจ้งเด้อคือมือเศร้านี่แบบหลายโลเบิ่งเจ้านี่
ป่าสวยงามผู้ใหญ่บ้านมา ผู้ใดมากกับว่าแตาป่าสวยงาม
ป่าสวยงาม มันต้องเป็นซุปปลากาด
โอ้ยหนูปลาคาบแหม
ไม่มันเป็นหมึก
มันก็สีจั่งซี้ล่ะสีดำสีขาว สีทอง
อาหารบ่คือรสกัน
กูลงหอไปอยากขึ้นหอดน้ำบัดนี้
เป็นหยัง
เอากูเย็น เย็นสวยสวย
มีแดนหนึ่งเกม นี่ โอ้ย ตาบ่หึงของดี
โอ้ย
สวยถ้าตาเธอสวย
ปีจอ
อะไรคือปีจอ
ปากหนูน่ะ
เกิดปีจออะไรประมาณเนี้ยเหรอ
ปากมึง
สัญญาณ หาบอกจากมาดี
เออลูกเออ
นั่นแม่นั่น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 
ลุย ลุย ลุยลุยทอง
อันนี้นี่ลุยบ่ได้บังคับเพิ่นลงเด้อพี่น้องเพิ่นลงไปถ่ายงานเพิ่นนี่ลุยก็เลยว่าได้ลงแล้วก็เก็บขยะขึ้นมานำแน่แม่
โมแมนมันอยู่ไม่หลีลอง
ตอแหล
กูลากมึงลงน้ำใดอยู่บ่
สาบานอยู่บ่ว่ากูอยู่อีหลี
ตาตา ผู้ใดผากกูว่าหันนั่น
เออกับกูพักจริงอยู่แต่ว่ามึงถ่ายงานบ่ล่ะถ่ายงานมึงพร้อม โอ้ยกูฆ่ารอดให้กูล่มซะเนาะ
กูบ่อยากมาหับทั้งล่างเด้อลุยเด้อ
ต่อไปน้องนี่ก็สิเป็นน้องบัวพี่น้องคะใส่กระทะอยู่ใส่
หุ่นอยู่แก่ฝุ่นมึงไปเบิ่ง สองอัน
ผู้ใดคือเฮ็ดกระทะลง
บักทูบ
เพราะมันบักทูบดอก
บ่บักทูบอีหลีมือเศร้าบักทูบมันนั่นมันเลีย
บักเกมนี่ละ
ตา
ผู้ใดซื้อบักเก็บแม่
เอาไป
เอามาอีกร้อยมาอีกยังหลายอยู่พี่
เออกระบอกมันสิมาพอสิพ่อนี่
ขอเอาใจหยัดหยัด
โอ้ย
โอ้ลมตายลมตาย
การมันจิมันจะกวดน้ำองลงลงอยู่ ใครได้บ่ฮึนี่
ได้แล้วเนาะ แต่กี้ก็สิเป็นต้อมน้อยได้ลงเก็บ เพิ่นสิลงเก็บซุอาทิตย์ซุอาทิตย์ เพิ่นบ่อยู่พี่น้องขา ก็มีเพื่อนสาวนี่ล่ะพอได้ ซักผ้าซักแพรเอานิลุยเตรียมชุดสิให้นิลุยเข้าห้องน้ำอาบน้ำ เอา
บ่แม่นว่าสิโยนขึ้นไป
สิ้นเดือนว่าสิจ่ายเงินก็สิบ่จ่ายแล้วล่ะ
เอา ลุยลุยอุ๊ย
แหนมกินดีกว่า
ผู้ใดเคลื่อนกินนั่นบ่ฮู้คุณค่าแม่นสุหาเงินได้จักบาทนี่ แทงละ10 บาทกูถามแน่สุหาเงินได้มื้อละจักบาท
ยัง 5 บาทพุ่นเด้อนั่น
เออ
10 บาทวันมันไงปะนะ
เบิ่งติล่ะนี่อีต้าโลดมักซื้อนี่มากิน
นั่นล่ะ กินข้างไว้ยัง5 บาทอยู่เด้อนั่นกินที่ล่าสีดาย
เออ ลุยลุยลุย
ที่ได้แต่ว่ามันหายากอะนะ
ฮะ
ไปทางกินทั้งนี้แม่
โอ๊ย
โอ้ยอยากละอยากละแม่
อุ้ย คือตัวใหญ่แท้
อยาก
ใหญ่อีหลีแล้วกันน่ะมึงเหยียบต้นบอดต้นขี้ดินปูนขึ้น ฟ้าดีอยู่มึงเบิ่งมันแบกไป
ไปเข่งแน่นอน
อุ้ยตัวบักใหญ่นึงอีหลีได้นี่ฟาดเป๊ะโลดมึงหั่นน่ะ
ตื่นกลัวแม่นพ่อไดโนเสาร์
เคลียร์ละขวดมึงนั่นแม่
มันตื่นค่ะตื่นแน่แต่
ปะบัวมันตัวใหญ่อีหลีเด้อันนี้มันฟาดห่อไหมปบมึงสิโลด
ไปเข่งใหญ่ ยองเมาขึ้นไปยองมาครับน้ำเอื้อยแม่นี่น้ำแม่แม่นี่
เป็นบอลปากคอโคตรเสียงปากแง่หินหมอยรองรับแม่น้ำ
ตลกเนาะเบาของใดก็ตลก
นี่ดิ
เดี๋ยวมากินไปหลบปะใน
นี่ดิ
เออ
จนหลอน
บ่ ได้ล่างดอกพี่น้องเอ้ย
ป่าให้เลี้ยจนหลอน
จะสุไปหาล่างเด้อหมอนี่เด้อ
บัวที่แรกบักทูบเลี้ยหลอนแล้ว
โอ้ย
ป้าดผู้ใดล่ะมาเทศเหนืออย่างลงนี่ปะนี่
แม่มัน
อยากน้อยแบบว่า หูทั้งไปสอดผุนเลยเนาะ
หมดติล่ะ
ลุย ข้านกลาง
มึงยางหลอดได้อยู่เด้อนี่
ไล่อยู่
บ่มีเข่าได้ซื้อกลางนี่
มันเปลี่ยนจัง
มียางไง ครับครับ
ปลา ยังมือเศร้านะปลาแบบ
เอาขึ้นมาพอ
ปลาแบบร้อยดี
เอาขึ้นพอ
เอาเอิดพอตัวเนาะ
ให้เกียรติแม่ด้วย
ปลากูจอ
เอาขึ้นมาแม่
เฮียลงไปเมื่อละแม่
ไปเก็บไม้มือนี่ล่ะ
กูอยากกูได้ลากอีหลีโลกกูอยู่
ดึงแม่ดึงแม่ขึ้นแน่นอน
ตุลาเด้อ
เดี๋ยว
ประสานอาบน้ำไหมเขาจะบอกมาให้
นี่ต้าหนึ่ง
เบิร์ดหรอบ่
มีสนัดป่ามันจะตายนะถ้าต้องเก็บขยะออกนะคะพี่น้องค่ะ
ปลาแบบร้อยทวนน้ำโลด เอาคุณ
แต่ไปเลยยี่ปอบเลย
เบิร์ดหรอบ่
ตักเอา
ซ่องกันนะลูกทั้งช่องนั่น เบิดยังเบิดแรงลุยทางนั่น เบิดเราบ่น้อย อ๋อ คือรถแท้
เอาออกแม่
บอเด้อปลาดุกแม่ย่านเด้อกูเป็นจับว่าเป็นเด้อปลาดุก
ย่านอย่างมัน
เป็นตั้งแต่บัดนี้
ยังมัน เอ้ยคือรถแท้
เอิ้นพ่อหอมที่ละนั่นพอหอมมึงสีซีดได้หยังล่ะ
เดี๋ยวออก
เอาขึ้นที่ละนาง
ซีดละบ่โปรดซีดละบ่กิน เอิ้นพ่อหอมที่นั่นเพิ่นซื้อหอม
อันคุณพ่อค่ะ
พอหอมถือไปหาเพิ่น
เออเอาไปพ่อที่ละเอาเพิ่นปลดออกให้นาง
เอาออกให้แม่ค่ะ
ไปจับเบาให้เพิ่นนั่น
เลยเว้าใหญ่บ่ มึงดึงกูขึ้นได้
มันคือเดือดแต่พอตบกกหูมันดู
มองลูกฉันเนี่ยจนหน้าเขียวหมดละพุ่น <laughs> หนูอย่าปิวน้ำเบานะลูก
เราจะลอยไปน้ำวาวดิ
นั่นอีตา สาวสิบประดุก มองหน้าลูกฉันเนี่ยล่ะจนมือสั่นดัดๆล่ะ ไปจับไปให้น้องนั่น
เราจะลอยไปน้ำวาวเออ
แล้วล่ะ
เอาไปปิ้งรถพ่อ มันจังเลิศ
ปลาดุกสิถือปลาดุก
เฮ้ยอยากได้ปลาเข็งพอได้ปลา
ดุก
แลนมาแต่ยามเด้
โอ้ดุ
หนูทำอะไร
เป็นเบา
ฮะ
เป็นเบา
เฮ็ดหยังเกาะ
แม่ว่าลองจับเบิ่งแม่
ว้ายแม่บ่จับแล้วเนาะ ตะลำพังแม่ยืนยังยากอยู่ แม่ว่าให้ไปแล่นน้ำแน่บางหันคือบ่ให้แม่ไปแล่นให้
เดี๋ยวแม่สิ
พี่น้องเบิ่งมักคักบ่าวเส้นบักใหญ่นึงบ่าวดวงบักใหญ่บ่เป็นดวงน้อยๆเด้อ
มันหนัก มันหนักซื่อๆ มันบ่ข่อย มันบ่เบา
เห็นบ่พี่น้อง
เท่
เห็นบ่ ใส่ล่ะ
แม่ฟัง
พูด
มันบังมันดัง
ดื้อดื้อดื้อดึงนอนหน้าฟังเสียงธนูเบา แล่นหยังเกาะ
เบา
วาววาว
เบา
วาว
เว้ย ยังไม่บอกนั่ง
อย่าไปบอกนะไอ้ต้าเนี่ยยังมาวาว
แล้วก็บอกนะเบา
บาวเดี๋ยวนี้อยู่บ่ตา
มันบ่ได้เรียกแหวนฝันได้อยู่
ไม่ได้เรียกแบบสั้นอย่างนี้อยู่บ่ตา
เบา
แล่นหยังนี่เพิ่นว่าแล่นหยัง
ว้าว
ว้าวแล่นหยังบอกไอ้ตาแน่
เบา
บาวได้ยินอยู่บ่
เมื่อกี้ ผูกไว้บ่บาน พ่อจะไปธุระอยู่ดิ
ผูกไว้ลูกผูกไว้นั่น
เอาดูไป
ผูกไว้ตัวดึงบ่อยู่ล่ะ เบิ่งแหน่พี่น้องดื้อคัก
มือแดง
มือแดง
มันผูกไว้มันบ่ไปใส่มันก็มันก็สิลง
โอเคค่ะพี่น้องขาไปแล้วนะคะ กิจกรรมบ้านสวน
พ่อจะไปธุระ
แลนบาวอยู่บ้านสวนเฮ้าพี่น้อง
พ่อจะไป
ไปแล้วค่ะขอบคุณแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหน่อยลูก